ออดทางไหนออดทางไหนออดทางไหน
อ๋อต้องไปแอบตรงกลางอยู่แล้วปะต้องตรงกลางแมปอยู่แล้ว
อุ้ย20 วิ 20 วิ
ต้องตรงกลาง
อย่ามาแถวนี้โอ้ยใกล้มากใกล้มาก
อ้าเจอแล้วเจอชีชีหนึ่งคนชีชีมานี่
เอาแล้ว
อย่าทำร้ายกันเลยอ่า
หากใครสนใจที่อยากจะเติมเกม Genshin Impact วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ NOTY SHOP ร้านเติมเกมราคาถูกบริการรวดเร็วปลอดภัย หากใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย อย่าลืมนะครับ NOTY SHOP
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับและวันนี้ครับซ่อนแอบกับคนดังตอนที่ 3 หลังจากที่ตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 นะครับบอกเลยว่าสนุกสนานกันมากครับรอบนี้ตอนที่ 3 กลับมาอีกครั้งฮะและวันนี้ครับเราอยู่กับ Nessie Gaming AoDzTo Channel แล้วก็น้องโบ๊ทนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเย่เย่เย่
สวัสดีครับ
โอเคฮะวันนี้นะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีเวนต์ซ่อนแอบกันนะฮะบอกเลยรอบนี้ ผมก็ต้องชนะเหมือนเดิมอ่ะ ยังไงก็หาผมให้เจอแล้วกันนะทั้ง3คน ไปดูกันดีกว่านะป่ะลุยครับผม
อี
ค่ะคุณพี่
เฮ้ยใครเป็นมาดูดีกว่าตาแรกใครเป็น
เกมปัดขนาดนี้
อ้าวเนส
ว้า
ซี่เป็นเฮ้ยแล้วด่านนี้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเจอเลย
ด่านนี้รู้สึกว่ากว้างไหมกว้างอยู่นะ
ใช่กว้างอยู่
ใช่กว่าเลย
อุ้ยโอเค ออดทางไหนออดทางไหนออดทางไหน
อ๋ออ๋อเหรออ๋อต้องไปแอบตรงกลางอยู่แล้วปะต้องตรงกลางแมปอยู่แล้ว
อุ้ย20 วิ 20 วิ
ต้องตรงกลาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนอยู่บนหลังคามีคนอยู่บนหลังคาเห็นนะเห็นนะ
เวลาเร็วเกินไปเปล่า
เขาเห็นด้วยอ่ะ อุ้ยตรงนี้ไปไม่ได้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยมีคนอยู่บนป้อมปราการเห็นนะเห็นนะ
พี่บอกเลยนะไม่เนียนเลยของพี่เนี่ย <laughs> อันตรายมาก
ไม่มีความเนียนเลย
ไม่เป็นไรฮะเราอาศัยสเต็ปจุกนี่
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะมีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ
ใช่หรอ ใช่หรอเนทใช่หรอผิดหรือเปล่าเฮ้ยใช่หรอ
ใช่มีคนอยู่แถวนี้ไหมคะ
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังหรือเปล่าข้างหลังหรือเปล่า
จ๊ะเอ๋
อย่ามาตรงกลางนะ เฮ้ยพี่อยู่ริมริมอย่ามาตรงริมอย่ามาตรง
เฮ้ย
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
กลาง
โอ้ยขึ้นไม่ได้
อย่ามาข้างบนไม่เอา
เฮ้ยใช่หรอเนท
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ข้างบนนั้นมันมีกล่องอะเนท
จริงเหรอไหนดูสิ
อันใหญ่ๆเลยนะนะ
เอาเนทไปข้างล่างทำไมอะพวกพี่อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนกันหมดเลยเหรอ
ไปไหนเนี่ย อยู่ด้วยกันหมดเลย
เฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้พี่ดิอย่ามาอยู่ใกล้พี่
ว้าย มีคนอยู่ตรงนี้ไหมคะ อาโล
เอ้ยทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเก็บไอ้เม็ดเขียวๆดีกว่า
เออมันต้องแย่งอ่ะมันต้องแย่งมันถึงจะ
มันต้องแย่งมันต้อง
มาต้อง
สนุกไง
แย่ง
เอา
มันต้องแบบดูเดือดหน่อย
มีคนอยู่ตรงนี้ไหมคะ
เฮ้ยเน็ตอย่าขึ้นมาด้านบนดิเมื่อกี้เกือบโดนพี่แล้วนะทำไมทำอย่างนั้นนะ
โอ้โหเสียวได้อะเมื่อกี้
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อุ๊ยหายไปไหนแล้ว
อย่ามาด้านบนอย่ามาด้านบน
มีคนหายอ้าวมีคนหาย
ไอ้โต้งทำไมโต้งถึงแปลงร่างเป็นหุ่นฟางอะ
คน
เอ้าพูดอย่างนี้ก็จบแล้วสิ
อุ้ยต้องคือหุ่นฟางเหรอ
วิวโตเป็นกล่องไม่เนี่ยนะเนี่ยเมื่อกี้
เอ้ยบอกงี้เขาก็รู้สิ
ว้า
เฮ้ยวิ่งวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย
เออ
วาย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 
เอ้ยเมื่อกี้เห็นกล่องดุกดิกดุกดิกดุกดิกด้วยอะ
เนทอีกไม่ถึง2 นาทีนะเนท
ต้องหาให้เจอ
รอแย่งรอแย่งดีกว่า
จะเจอหรือเปล่า
อุ้ยมาแล้วว่ะ
มาแล้ว
ว้าจะทันไหมทันไหมทันไหมอ้า โอ้ยโอ้ยขึ้นไปยังไงเนี่ยขึ้นไปยังไง
อุ้ย อุ้ยบนหลังคาบ้านอุ้ยอุ้ยบนหลังคาบ้าน ตาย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 เราจะตายกันหมด
อะเอ๋ อ้าเจอแล้วเจอชีชีหนึ่งคน
ไปเลยไปเก็บชีชีก่อนเออนั่นแหละเก็บ
ไม่น่าใช่หนึ่งไม่น่าใช่หนึ่งแล้ว
ชีชีมานี่
เอาละ
อย่าทำร้ายกันเลยอ่า
จ้าเอ๋มีคนอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ เคยอยู่ตรงเนินเคยอยู่ตรงเนิน
เอ้ยเกือบ
อ้าสวัสดีค่ะเคยฉี
เจอเหรอเจอเหรอ
เคยฉีไปไหนแล้ว
เฮ้ยมีคนโดนจับแล้วหนึ่งอ่ะ
เคยฉีไปไหนแล้วคะคุณพี่
อย่าขึ้นมาอย่า อย่า
ไปไหนแล้วล่ะ
ขึ้นมา อย่า
เอาละมาดูกันดีกว่านะครับว่าใครจะแพ้ใครจะเก็บไม่หมดนะหรือว่าใครจะรอดหมด
อุ้ยทำไมโต้งถึงแปลงเป็นหุ่นฟางอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอ้ยว่าไปนะ
ไปไหนแล้ว
นี่พี่โต้งเดินลงดินไปนะ
หุ่นฟางมีพิรุธมากๆเลยอ่ะ
30 วิแล้วนะ30 วิแล้วนะ
อย่ามาแถวนี้โอ้ยใกล้มากใกล้มากอย่า
เอาแล้ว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 
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
เฮ้ยใกล้มาก
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ
ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ
เอ้ย
เออ
เอ้ยเมื่อกี้เห็นกล่องเมื่อกี้เห็นกล่องขยับได้
9
ที่ไหน
แบบ
ที่ไหน
นี่เป็นไงนะ
ที่ไหน
เอาแล้วสี่
ยูฮู ยูฮูบาบาร่าเห็นเราไหม
สาม
ยูฮู
เนียนกริบเนียนกริบ
สอง
เย้
จบเกม
ชนะ
<laughs>
ตาแรกครับเฮ้ยเนทจับได้แค่คนเดียวอ่ะบันทึกไว้ก่อนเลยเนทจับได้คนเดียว
<laughs> ถ้าออดได้เป็นนักล่านะมันแน่บอกเลยเอ้ยเอา
อ้าวแล้วเป็นนักล่า
เอ้ยเอาอย่าโตเป็นนัก
แล้ว
เอ้ย
ล่าด้วย
บอกเลยด่านนี้เก็บสามบ่อยมาก
เฮ้ยเขาเคลมตัวเองอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่การไม่ใช่การขิงแต่อย่างใดแต่จะบอกว่านักล่าแบบเข้มปัดเข้มปัด
เกมปาตา
จริงเหรออยากโดนเก็บแล้วอะครับ
โอ้ย
ปรากฏคือล่าใครไม่ได้สักคนเลยอย่างผัดไทยเลย
รอบนี้เราเปลี่ยนตัวบ้าง
เฮ้ยเราไปเล่นไป
ถ้าเราแอบที่เขารู้อยู่แล้วมันก็จะง่ายเกินไป
เน็ตเล่นขอบ map เลยเหรอโอ้ไปอยู่แถวสวนอย่างนั้นเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอเน็ต
วาย
เอางั้นเลยเหรอ โอ้ยแปลงร่างเป็นหลอดไฟเล็กๆก็ได้ด้วย
เฮ้ย
เนียนจัดเนียนจัด
อุ้ยฉันเห็นใครอ่ะ
คือใครเดินผ่านนะใครเดินผ่านนะเมื่อกี้
อุ้ยมีคนเกากำแพง
เฮ้ยเฮ้ยหรอ
นะ <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหรอ
เฮ้ยหรอเฮ้ยหรอ
อุ้ยไปไหนคะจะลงมาด้านล่างทำไมคะไม่ลงนะ
เอ้ยออสเราอยู่บนหลังคาเราอยู่บนหลังคาออส
ทำอะไรทำอะไร
อย่าให้เจอเด้อ
ก็ยากอยู่แล้วครับผมมันเนียนนะครับ
โอ้เนียนกริบ
แต่ตอนเนี้ยคือเราอยากเก็บผีเสื้อมากเลยอะ <laughs> เห็นแล้วมันน่าเก็บเหลือเกิน
อุ้ย
เอาเคอฉิง
อยู่ด้านบนกันอย่างนั้นหรือ
skin สวยอะ skin สวยอะนะเคอฉิง
ใช่
โอเค
มองเห็นหมดเลยค่ะตรงนี้มองเห็นทุกอย่าง
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
อ่ายังไม่นะ
โดนแล้วเอาโถ่
อย่าหรอ
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เอ้ย เราเห็นห้อยอยู่ตรงนั้นตั้งไอ้นี่แล้วแหละหลอกให้ตายใจ
เฮ้ยจริงเหรอสองคนสู้ๆนะ
เออเราเห็นห้อยๆอยู่
โห stamina
โอ้ยเวลาเหลือตั้ง 1 นาที
โอ้โห
โอ้สุดยอด
stamina เยอะมาก
สองคนนี่คือแบบ เนียนจัดเนียนจัดกันเลยทีเดียว
ใช่เหรอออส
เออ
อุ้ยเอาแล้วเอา
เอ้ยเอาว่าเขามีแสงเปิดเผยฮะจังหวะนี้ยังไงครับเนี่ยชีชีจะรอดไหมฮะ
อ้า
เออ
เหลือ
ไปแล้วเอาแล้ว
เนซี่เธอ
คนสุดท้ายเน็ตสู้สู้เอาเน็ตสู้สู้เน็ตสู้ตายไว้ลายสู้สู้เน็ตสู้สู้
เดอะแบก เฮ้ยเน สแย่แล้ว
เน็ตสู้สู้เน็ตสู้ตายไว้ลายสู้สู้เน็ตสู้สู้เอาเน็ตสู้สู้
เนสเร็ว แอบ เกือบไปแล้วนะเนส
เอ้ยจุกรอดไปได้ว่ะโถ่เว้ย
เฮ้ยเขาเดือดจุกเด้ออย่าว่าไป
เฮ้ย ไม่ได้ละจะปล่อยให้รอดไม่ได้จริงๆเฮ้ยอยู่แถวนี้แหละ โถ่เว้ยโถ่เว้ย
ก็ยังวนอยู่แถวเดิม
โอ้ยเน็ตสู้สู้อ่ะเน็ตสู้ตายไว้ลายสู้สู้
เฮ้ยเนสเห็นแล้วเนสระวัง
อะไรนะ
อ่ะเน็ตสู้สู้
เน็ต
เนส
อ่ะเน็ตสู้สู้โอ้โหเก็บ
เห็นได้ไง
เห็นพี่ก็เห็นนะน้องก็หยาบมาเมื่อกี้
เออโอ้โหบอกแล้วเข้มจริงเข้มจริง
เฮ้ยเขามาเอาชนะว่ะคนนี้
ขิงเฉย
อย่างเข้มครับ
เออ
ด่านอะไรอะอะไรอะหันไม่ทัน
โอ้ด่านนี้ หาที่แอบยากเหมือนกันนะ
โอ้โหด่านนี้เฮ้
โอ้
หายากด้วย
ยปิ๊งใครเป็นอ้าวนั่นไงฉันเป็นคนสุดท้ายเหรอเนี่ย
อ่า
นี่อยากเล่นน้อง
ลูกสาวลูกสาวอยู่ไหนเปลี่ยนเป็นลูกสาวก่อน
เราเล่นน้องเหรอี
น้องคร
อ้าวเราเล่นน้องซายุ
ลูกสาว ลูกสาวป๊าป๊าเดี๋ยวหาลูกสาวก่อน
เอ้ยโคโคมิว่ะมาพร้อม
พร้อม
ผมเริ่มหล่อ
เฮ้ยทุกคนตรงนี้ตามมา
ตรงไหนคะตรงไหนตรงไหน
นี่
แล้ววิ่งเอาวิ่ง
เฮ้ยทำไมถึงไปแอบบนหลังคางั้นน่ะ
วิ่งรีบวิ่งไปเบ้าพี่โต้ง
ลองดูพี่ว่าเขาหาไม่เจอเราว่าเขาหาไม่เจอ
ใช่หรอ
ได้เลยได้เลย
แค่สแกนก็เจอแล้วห้องน้ำ
ไม่เนียนนะ
เชื่อเหอะถ้าเขาเจอนะเรา แยกโอเคปะ
เราแยก
เอ้ยอย่าบอกเขาดิว่าเราอยู่แยกกันน่ะ
เออ อุ้ยเนท
<laughs>
อย่าบอกเขาสิว่าเราอยู่รวมกันน่ะ
อี
อ้าวออสไปไหนแล้วล่ะออสไปอยู่ด้วยกันเหรอ
เออ
เอาเลยฮะ โคโคมิหายเจอนะ
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่ต้นทำไงดี
อ่า
เอ้ยอย่าอยู่ใกล้พี่อย่าอยู่ตรงนั้นดิโมวิ่งแถวด้านบนมันใกล้พี่มากเลยนะ
ไม่เห็นออสเลยอ่ะอันนี้เราไม่เห็นจริงๆนะ <laughs> แม้กระทั่งคนแอบด้วยกันเองยังไม่รู้เลยว่าออสไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้เนียนไปหรือเปล่า
ใช่พี่ออสหายไปแล้ว
เนียนกันไปหรือเปล่า
เอ้ยอย่ามาตรงแม่น้ำอย่า
อยากเล่นน้ำหรอ
อย่ามาแถวนี้โต้งอยู่ข้างบนไปหาโต้งข้างบนนู่นนู่นน่ะบนบ้านน่ะบนบ้านน่ะ
เฮ้ย แล้วคือตอนแบบว่าไอ้ลูกเม็ดเขียวๆลงมานี่ใครจะเป็นคนเก็บเนี่ย แย่ละ
แล้วแต่จังหวะ
จังหวะนี้ฮะ
เอ้ยอย่ามาตรงแม่น้ำอย่ามาตรงแม่น้ำ
โคโคมิจำไงเอ่ยทำไงโคโคมิผ่านไปแล้วนะจะเหลือ2
เดี๋ยว
นาทีแล้วนะโคโคมิ
ไว้นะ ยังหาใครไม่เจอเลย
น้องโมดอ๋อ สู้ๆโมดสู้ๆอะไรนะเน็ตอยู่บนเอ้ยต้องแย่งแล้วเปล่าต้องแย่งแล้ววะเนี่ย
เนทถ้าล่วงขึ้นมา เอ้ยแย่ละ
ไปแยกดีกว่า
อยู่ไหนวะ
ยังไง
อ้าว
มาแล้วค่ะ
เร็ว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 ไปเอา
ยังไง ยังทันไหม
อ๋อเก็บสิเก็บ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 
ตัดได้ไหม
วิ่งวิ่งวิ่งใช้
เฮ้ยได้เหรอ
skill ใช้ skill
ได้แล้วอ้า
นี่เอ
สุดยอด
อ้า วันนี้กลับมาก่อน
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะโอ้โ
มาก่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ห
เฮ้ยเอางี้ไหมออน1 นาทีเราเล่นวิ่งไล่จับเลยให้เขาจับเราให้ได้เราวิ่งจุกเอาไหมเอาไหมเอาไหมเออ
ไปได้แล้ว
ขอเนียนก่อน
แถวแถวแม่น้ำเป็น
โอ้เน็
แบบ
ชิ้นของชิ้นหนึ่ง
ตคือแบบ เน็ตคือแบบเดอะจุกอะจริงๆนะเนียนมาก
เออ เดนนี่คือช่วยทีมเลยนะช่วยทีมเลยนะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยฉันเห็นอะไรขยับอะอะไรขยับอะ อะไรขยับกระโดดอยู่นะ
เอ้ยโต้งทำไมโต้งอยู่บนต้นไม้งั้นน่ะ
อ๋อใช่ทำไมพี่ต้องต้องอยู่บนต้นไม้ล่ะ
เอาพูดเขาก็
เออ
น้องจะหาเจอ
รู้สิ
สองคนไปอยู่บนต้นไม้งั้นน่ะ
ไหม
เอาพูดงี้
ไม่น
บน
เหรอ
ะ
ต้นไม้แดงๆกลางแมปอ่ะโอ้โหไปอยู่สองคนเลยเหรอ่
ใช่ใช
โอ้โหตายแล้ว
เออปีนขึ้นไปเลยค่ะปีนขึ้นไปเลยปีนขึ้นไปเลย
อย่างนี้แปลว่าถ้าเกิดปีนขึ้นไปนี่จับได้สองคนเลยเนาะ
ว้า
ใช่ใช่
ลงพวกนี้นี่ก็แกล้งกันเองนี่หว่ามาเถอะเอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อนั่นไง
มาละ
ไม่น่าเลย
ได้แล้วได้พี่โต้งคนหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเอ้ยแล้วลืมกด skill E อะ
พี่เนททำไมถึงวิ่งไปตรงแม่น้ำงั้นน่ะเนท
ที่มันฆ่ากันเองนี่ว่า
อุ้ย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 
เอ้ยเอ้ยทำไม Barbara อยู่ตรงแม่น้ำงั้นน่ะ
10 วิสุดท้ายโอ้โหเราไม่น่าเลยอะ
อุ้ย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  อ่ะ
อ้าวเนทโดน
โดนจับแล้ว
เอา
จับแล้วเฮ้ยเอาว่ะ
หาได้
ได้
2 คนแล้ว
ได้คนไม่
แล้ว
อีกคนเดียว
เป็นไร
เย
สองคน้
น้องคีมาวิ่งเล่นละ ไอเยไอเยไอเยอ๋อ
อ่า
ตอนนี้นะครับก็คือจับไปได้2 คนนะน้องโมดเราไปตาเราแล้วไง มาถึงตาผมแล้วครับทุกคน
ไอดาดซากปรักหักพังนะ
ทำไมอ่ะเฮ้ยด้านนี้
โอ้ย
เอ้ยเอาแล้ว
โหด้านนี้
ดาดนี้บอกเลยยากด้วยที่แอบเยอะมาก
จุดแอบ ทำไมอ่ะเนี่ยทำไมเกมต้องแกงเราตั้งแต่ด่านแล้วอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แต่ ก็แบบ ไม่กลัวหรอกครับก็มาเหอะ
เอ้ยขอแบบเข้มๆเอาแบบเข้มปัดเออเก็บสามเลย
ก็แอบไม่ทันแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอเลยพี่โต้ง
เข้มปัดกันเลยทีเดียว
อ่ะ ระหว่างรอนะฮะเดี๋ยวเราสรุปคะแนนให้คุณดูอีกรอบแล้วกันนะครับผมตอนนี้นะครับทางด้านเนสเนี่ยจับได้แค่คนเดียวโมจับได้2คนออตโต้จับได้3คนนะฮะเพราะฉะนั้นผมต้องจับได้มากกว่า1คน <laughs> เพื่อผมจะไม่แพ้เท่าเนสนะฮะ <laughs> เอาอะมาละมาละ3 2 1เดี๋ยวนะ โอ้เฮ้ยเฮ้ย เห็นไปไหนอะไปไหนอะเฮ้ยฉันเห็นนะเห็นลูมีนะใครวะเมื่อกี้ เฮ้ยเห็นลูมีนะเมื่อกี้แวบๆว่า
ไม่เห็นใครทั้งนั้นไม่เห็นใครทั้งนั้น
โอ้
ไปไหนวะเห็นลูมีนะไม่
พี่ใช่ เอาตั้งแต่ต้นเกมกันเลยทีเดียว
อุ้ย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 จะเจอแล้วจะเจอแล้ว
เฮ้ยไปไหนอะ
หายตัวก่อนหายตัวหายตัวเออพี่
ไปไหน
เฮ้ยเน็ตทำไมเน็ตบนต้นไม้งั้นน่ะ
โต้งจะเจอ
อ้าว อ้าวเรียบร้อยเย
เอ้ยไปแล้วหนึ่งเอ้ยเอาแล้ว
้ เท่ากับเนสละ พี่จะไม่แพ้หรอกเนสบอกเลย
ไปโต้งอย่ามาใกล้ออดดี้
ใช่หรอ ใหญ่
อันตรายแล้วนะ
เฮ้ยพี่โต้งไม่เห็นเหรอถังขยับได้อ่ะ
ใช่หรอต้องมีสติแล้วต้องมีสติแล้วตอนนี้ ไม่
พี่โต้งเดินผ่าน
พี่เดินผ่านเน็ตไปได้ยังไงอ่ะโอ้โหอยู่ใกล้นิดเดียว
เดินอยู่แถวแม่น้ำนี่แหละพี่โต้งเดินผ่าน
เดินผ่านอย่างไม่เห็นพี่โต้งไม่เห็นได้ไง
เออเดินผ่านไปได้ยังไงอยู่ใกล้แค่นั้นเอง
ไปไหนกันเนี่ยฮะแอบกันเนียนเหลือเกินพวกนี้
A few moments later.
ตกตรงกลางเลย
ไปไหนอ่ะอ้าวจี้
ไอ้ที่เขาจะไปเก็บ
ไม่ได้
เนส
เอ
เอาแล้ว
มานี่
อ
มานี่
เน็ตฝากด้วยความหวังสุดท้าย
ไอ้หาไม่ทัน
นี่
เก็บไม่ทันนะ
ไง
โอ้โห
ไม่น่าไปแย่งเลยโอ้โหน่าจะแอบไว้โอ้เว้ย
โอเคครับทุกคนก็สรุปการแข่งขันนะครับผมมีผู้ชนะ2คนก็คือผมกับออตโต้ครับเย
เย้้
ส่วนผู้แพ้ก็คือโอ้ยระเบิดเต็มกล้องเลย เนซี่นะฮะ ไม่นะเนส นี่ปล่อยอันติรัวๆแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้พวกเรา4คนขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บายเย้เย้
บ๊ายบายครับ